ฝาท้ายเห็นไหมครับ มันจะออกไปทางเหลืองนิดนึงนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวชิ้นงานที่เป็นกระบะเนี่ย มันจะออกไปทางน้ำเงินนะครับบริเวณนี้นะครับ เราจะแก้ปัญหาสีชนบานแล้วไม่เหมือนนะครับ ก็คือการ ปัดสีนะครับพ่นชิ้นนี้เพิ่มนะครับ เป็นการปัดไฟอยู่บริเวณโค้งเนี่ยนะครับ ก็ระวังนะครับข้อควรระวังคืออย่าให้สีมันมันเลยมาฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชม เพราะไม่งั้นอ่ะปัญหาใหม่ก็จะเกิดนะครับ ระหว่างชิ้นนี้กับชิ้นถัดไปนะครับ มันก็จะไม่เหมือนกันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นการพ่นปัดสีก็คือเราจะ ปัดเกลี่ยสีบริเวณนี้ให้มันเหมือนกันแล้วนะครับ ให้มันมาหลบ ตรงมุมโค้งตรงนี้นะครับผมมันจะดูกลมกลืนกันนะครับ เราต้องเปลี่ยนหน้าแลกเกอร์ให้มันตึงกว่านี้นะครับ อย่าหนีนะครับ อย่าทิ้งขั้นตอนนี้เด็ดขาดนะครับ สวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีอีกเช่นเคยนะครับผมแน่นอนนะครับ เมื่อมาเจอกับผมนะครับผมผมก็จะมีเทคนิคงานซ่อมสีงานขัดสีรถยนต์นะครับ เล็กๆน้อยๆมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับผมคลิปนี้ก็เช่นกันครับคุณผู้ชมเราจะมาแก้ปัญหานะครับ จะทำยังไงนะครับ เมื่อชิ้นงานนะครับ สีไม่ตรงกับชิ้นด้านข้างนะครับ ผมชิ้นงานชิ้นนี้ก็คือฝาท้ายนะครับ เวลามาประกอบรวมกันแล้ว สีไม่ตรงกับบริเวณขอบข้างนะครับ ผมพ่นไปแล้วสองรอบ คนสีก็ทำแล้วทำทุกอย่างแล้วพ่นฝาท้ายชิ้นเดียวนะครับ เอามาใส่สองรอบแล้วยังไงก็ไม่เหมือนอันนี้ยอมนะครับ ผมยอมต้องแก้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าพ่นเหมือนเดิมในครั้งที่สามก็จะเหมือนเดิมอีกนะครับ วันนี้ผมจะแก้ไขงานจริงก็เลยมาแชร์ประสบการณ์นี้กับคุณผู้ชมนะครับ ผมโอเค ไปดูงานกันเลยครับก่อนอื่นเลยมาดูปัญหา งานเคสนี้ของผมก่อนนะครับ ก็คือฝาท้ายเห็นไหมครับ มันจะออกไปทางเหลืองนิดนึงนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวชิ้นงานที่เป็นกระบะเนี่ย มันจะออกไปทางน้ำเงินนะครับ ผมทั้งๆที่มันเป็นสีกระป๋องเดียวกันนะครับ แต่ว่า พ่นคนละช่วงเวลากันนะครับ กระบะพ่นก่อนไอเนี่ยพ่นทีหลัง แล้วสีอันนี้ก็เหลือน้อยแล้วด้วยนะครับ ไม่รู้ด้วยสาเหตุ ตอนที่พ่นอันเนี้ยแม่สีน้ำเงินมันลอยหน้าหรือเปล่าอะไรก็ไม่ไม่รู้นะครับ ไม่แน่ใจแต่ว่านะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการแก้สีนะครับ วิธีการแก้สีลักษณะเหลือบกันแบบนี้นะครับผม เราต้องพ่นสองชิ้นนี้ใส่กันนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นชิ้นนี้เราจะพ่นเต็มบานเหมือนเดิมนะครับ ชิ้นนี้นะครับเราจะเกลี่ยขอบที่มันชนกับชิ้นฝาท้ายนะครับ ตรงนี้เราจะพ่นสีให้มันเลยมานิดนึงนะครับ สีตรงนี้มันจะได้กลมกลืนกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ สิ่งสิ่งที่ควรระวังก็คืออย่าให้สีนะครับ มันอ้อมมาชนกับชิ้นถัดไปนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าสีมันอ้อมมาชนกับชิ้นถัดไปเนี่ยงานงอกอีกนะครับ อย่างนี้ก็คงได้พ่นทั้งลูกแน่ๆนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยครับ สีนะครับผมเราจะพ่นฝาท้ายแล้วก็เลยมานิดนึงนะครับ ถึงบริเวณโค้งๆนี้นะครับ บริเวณจากโค้งนี้ไปหาตัวถังหลักนะครับผมเราจะไม่พ่นสีนะครับ เราจะพ่นแค่แลกเกอร์นะครับคุณผู้ชม เราจะพ่นสีแค่ฝาท้ายผ่านมานะครับ ผ่านมานิดนึงนะครับ สีจะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันจะมันจะมาเกลี่ยๆกันบริเวณโค้งนี้นะครับลายสีนะครับ ส่วนนี้เราจะเคลือบแลกเกอร์ ก็คือจะเคลือบแลกเกอร์ทั้งหมดเลยทั้งฝาท้ายเลยนะครับ โอเค เราไปพ่นสีกันเลยสีนะครับ สีนะครับเราจะพ่นอยู่สองเที่ยวนะครับ ประมาณสองเที่ยวก็คือพ่นให้กลบชิ้นงานนี่แหละนะครับ เน้นบริเวณนี้นะครับ เราจะแก้ปัญหาสีชนบานแล้วไม่เหมือนนะครับ ก็คือการปัดสีนะครับพ่นชิ้นนี้เพิ่มนะครับ เป็นการปัดสไลด์สีออกไปนะครับ ก็พ่นไม่ต้องเปียกมากนะครับ ผมกึ่งเปียกกึ่งโรยนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับแล้วก็รอพักเที่ยวนะครับผมเดี๋ยวให้สีเที่ยวแรกเซ็ตตัวก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปดูมามาดูกันครับผมหลังจากพ่นหนึ่งเที่ยวผ่านไปนะครับ สังเกตนะครับผมรอย มาดูที่กระดาษกาวนะครับ จะไม่มีสีเลยลงมาฝั่งนี้นะครับผมจะไม่มีสีเลยลงมาฝั่งนี้นะครับ สีก็แค่จะหลุดลายๆอยู่บริเวณโค้งเนี้ยนะครับ ก็ระวังนะครับข้อควรระวังคืออย่าให้สีมันมันเลยมาฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชมเพราะไม่งั้นอ่ะปัญหาใหม่ก็จะเกิดนะครับระหว่างชิ้นนี้กับชิ้นถัดไปนะครับ มันก็จะไม่เหมือนกันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นการพ่นปัดสีก็คือเราจะ ปัดเกลี่ยสีบริเวณนี้ให้มันเหมือนกันแล้วนะครับให้มันมาหลบ ตรงมุมโค้งตรงนี้นะครับผมมันจะดูกลมกลืนกันนะครับอ่ามาดูหน้าตรงนะครับผม เห็นไหมครับหลังจากที่สีตรงเนี้ยแต่ก่อนมันออกเหลืองอันนี้มันออกน้ำเงินนะครับเราพ่นใส่กันแล้วมันก็คือเป็นสีเดียวกัน นะครับแล้วมันก็มาจบสไลด์ตรงที่โค้งสังเกตไหมครับสีมันจะกลมกลืนกัน ในบริเวณนี้ เห็นไหมครับแต่ว่าไม่ไม่ชนฝั่งโน้นนะครับอันนี้คือเทคนิคการปัดสีนะครับการพ่นงานแก้สีนะครับพ่นชนบานแล้วสีไม่เหมือนนะครับผม เรียบร้อยครับรอบที่สองนะครับสีก็กลบตัวดีแล้วนะครับสีอันนี้มันเป็นสีพาสเทลนะครับค่อนข้างจะพ่นง่าย นะครับผมเพียงแค่ เราพ่นสีกลบก็เพียงพอแล้วนะครับ ถ้าเป็นสี บรอนซ์สีมุกสีเมทัลลิกนะครับก็อาจจะพ่นหลายเที่ยวมากกว่านี้หน่อย นะครับด้วยการไล่เรียงเม็ดหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าอันนี้เป็นสีพาสเทลนะครับสีพาสเทลคืออะไร สีที่ไม่มีมุดไม่มีมุกไม่มีเกล็ดไม่มีบอลนะครับเป็นสีโทนเดียวนะครับ สีหวานหวานแบบนี้นะครับ เพียงแค่เราพ่นให้กลบชิ้นงาน ก็เพียงพอแล้วนะครับผม หนึ่งถึงสอง เที่ยว นะครับผมเราจะไม่โรยนะครับในสีพาสเทลเราจะไม่โรยเลยนะครับผิวเรียบๆตึงๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมเคลือบแลกเกอร์กันเลยนะครับผมเคลือบแลกเกอร์ในงานซ่อมเล็กๆอย่างนี้เราก็จะเคลือบอยู่ หนึ่งเที่ยวครึ่งหรือสองเที่ยวหนึ่งเที่ยวครึ่งคืออะไรรอบแรกเราจะไม่ได้ผดเปียกฉ่ำมากนะครับจะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีเม็ดแลกเกอร์บ้างเล็กน้อยนะครับพักเที่ยว ห้าถึงสิบ นาทีแล้วไปอัดแลกเกอร์ในรอบที่สองนะครับมันก็จะได้ผิวลักษณะเหมือนโรงงานแบบมีส้มลายๆเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าถ้าอยากได้ผิวตึงเปี้ยเลยนะครับให้อัด เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเที่ยวแรกนะครับผมเที่ยวที่สองก็อัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแต่ว่านั่นมันก็เสี่ยงที่จะสุ่มเสี่ยงที่จะไหลได้ในชิ้นงานที่ วางแนวตั้งลักษณะแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะพ่นวิธีที่แรกนะครับเที่ยวแรก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับแล้วก็ต่อเที่ยวที่สองให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะมีผิวเหลือบๆเป็นเปลือกส้มบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเป็นผิวที่สวยงามเหมือนรถป้ายแดงโอเคไปเคลือบแลกเกอร์กันเลยครับโอเคครับผมตอนนี้ผมเตรียมแลกเกอร์มาแล้วนะครับผมการเคลือบแลกเกอร์นะครับไม่มีอะไรนะครับพ่นสีจะเป็นขั้นตอนที่ยากกว่าเพราะว่าเราต้องระวังสีมันจะเลยโค้งมานะครับตอนเคลือบแลกเกอร์นะครับเราสามารถเคลือบทั้งคุมทั้งหมดที่เราติดเทปกาวไว้ได้เลยนะครับฝั่งนี้ก็เคลือบมาได้นะครับผมฝั่งโน้นก็เคลือบไปได้นะครับแต่เที่ยวแรกนะครับเราก็จะเคลือบบริเวณนี้เหมือนเดิมเหมือนการปัดสีเลยนะครับรอบสองเราถึงจะเคลือบทั้งหมดเต็มตัวนะครับผมรอบนี้ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคไปกันเลย หลังจากที่เราพ่นไปนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นครึ่งเที่ยวนะครับ ครึ่งเที่ยวมองยังไงนะครับผมเห็นไหม มันจะเป็นลักษณะผิวเหมือนผิวเปลือกส้มนะครับ อันนี้คือแลกเกอร์ยังไม่เต็มนะครับผม อันนี้ผมให้ความรู้พี่น้องมือใหม่นิดนึงนะครับ เอ่อถ้าถ้าเราอยากได้แลกเกอร์ที่มันตึงนะครับผมแบบนี้เรายังจบงานไม่ได้นะครับผม เรายังจบงานไม่ได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนหน้าแลกเกอร์ให้มันตึงกว่านี้นะครับ อย่าหนีนะครับ อย่าทิ้งขั้นตอนนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องหลายท่านเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอเอากล้องมานิดนึง นะครับ เดี๋ยวผมจะได้อธิบาย นะครับ มีมีพี่น้องมือใหม่เลยแหละ มือใหม่หลายท่านเลยนะครับผมที่ปรึกษาผมเข้ามานะครับผมว่าช่างหนุ่มพ่นแลกเกอร์แล้วทำไมไม่เงานะครับผม ผมเคลือบไปสี่เที่ยวห้าเที่ยวแล้วก็ยังไม่เงานะครับ สาเหตุมาจากตรงนี้นะครับผม สาเหตุมาจากการเราดูผิวแลกเกอร์ไม่ออกหรือลักษณะการพ่นนะครับ การพ่นลักษณะโรยๆนะครับ อันนี้ผมพ่นครึ่งเที่ยวนะครับ อาจจะได้ความเงาเทียบเท่ากับมือใหม่พ่นอยู่สามถึงสี่เที่ยวนะครับ ไม่แปลกนะครับ ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าการพ่นลักษณะนี้คือ เราผมน่ะตั้งใจพ่นไม่ให้มันฉ่ำมันเต็มชิ้นงานนะครับผมเราแค่โรยบางๆไปก่อนนะครับ เพื่อให้สร้างผิวเม็ดขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ มันก็จะได้ผิวเม็ดตามที่ผมอยากได้นะครับ ทีนี้รอบสองนะครับ ผมก็จะอัดให้เม็ดพวกนั้นอ่ะมันมันมันกระจายมันมันใหญ่มันขยายขึ้นนะครับ ผิวมันก็จะดูเรียบเนียนมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าพี่น้องมือใหม่น่ะไม่เข้าใจนะครับ ดูเม็ดไม่ออกนะครับพ่นเท่านี้ ก็พอแล้วนะครับผมสุดท้ายแล้วผิวมันก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ผิวแลกเกอร์ไม่เต็มบ้างนะครับผมเป็นทรายบ้าง เป็นผิวส้มบ้าง สากมือบ้าง ไม่สม่ำเสมอนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การเดินกาเหมือนกันนะครับ เดินกาด้วยความเร็วคงที่นะครับ ระยะห่างคงที่นะครับ เดินกาอย่างสม่ำเสมอนะครับ เม็ดแลกเกอร์ก็จะเท่ากันทุกเม็ด ไม่ว่าเม็ดจะเล็กหรือจะใหญ่นะครับ มันต้องเท่ากันทุกเม็ดนะครับ โอเค ผมพูดตอนนี้ผมทวงเวลาแหละ <laughs> ผมทวงเวลาให้แลกเกอร์มันเซ็ตตัวนะครับ ในในระหว่างนี้ผมก็จับแปะกระดาษดูนะครับผมมันไม่เป็นยางเป็นใยแมงมุมติดมือขึ้นมา เดี๋ยวผมก็จะต่อรอบที่สองแล้ว โอเค ไปต่อรอบที่สองกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่าผิวจากนี่นะครับ มันจะกลับกลายมันเป็นผิวแบบไหน โอเค ไปดูกันเลยครับ รอบสองนะครับ เราจะ พ่นให้ได้ความเงาตามที่เราต้องการเลยนะครับ ลมตรงนี้ผมไม่มีเกจให้ดูนะครับ ลมตรงนี้จะใช้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง บาร์นะครับ ในการพ่นแลกเกอร์อาจจะใช้ลมแรงนิดนึงนะครับ โอเค ไปต่อกันเลยครับ เดี๋ยวเปิดพัดลมก่อนลืมลืม หลังจากที่เราพ่นรอบที่สองไปแล้วนะครับมาดูหน้าตาของผิวแลกเกอร์ ที่ได้ในรอบที่สองกัน เห็นไหมครับผิวแลกเกอร์นะครับก็เม็ดมันจะบานตึงออกมาลักษณะแบบนี้ นะครับต้องพ่นให้ได้แบบนี้นะครับถ้าเราอยากได้ผิวแลกเกอร์แบบไหนนะครับเราต้องขัดให้ได้แบบเราต้องพ่นให้ได้แบบนั้น นะครับบางทีมันอาจจะไหลเลยนะครับสำหรับมือใหม่เพราะว่ายังไม่ชินกับ การมองผิวแลกเกอร์ยังไม่ชินกับ การพ่นนะครับ ผิวอย่างนี้ถามว่า อพอใจไหมพอใจแล้วนะครับพอใจแล้ว นะครับผิวก็จะเหมือนลักษณะรถป้ายแดงนะครับเขาก็จะมีผิวเปลือกส้มบางๆเรื่อยๆลักษณะนี้แต่ไม่ใช่ผิวสากนะครับ แต่ไม่ใช่ผิวสากเป็นเป็นกระบวนการในการทำงานอยู่แล้วนะครับพ่นมันต้องมีเม็ดอยู่แล้วถ้าอยากได้ผิวกระจกแบบผิวกระจกเลยนะครับเราก็ต้อง ปรับกระดาษทรายนะครับเอาผิวพวกนี้ออกนะครับปรับกระดาษทรายด้วยเบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สามพัน นะครับปรับเคลียร์ผิวตรงนี้แล้วก็ขัดเงากลับขึ้นมานะครับ ได้ผิวกระจกอย่างแน่นอนนะครับผมตอนนี้ก็ พ่นเที่ยวที่สองเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับวิธีการแก้สีของเราเป็นไงบ้าง เป็นการแชร์ความรู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมเผื่อพี่น้องนะครับมือใหม่นะครับที่ยังไม่รู้อาจจะเอาไปปรับใช้กับงานของท่านได้นะครับ เมื่อสีไม่เหมือนนะครับเราจะแก้ไขยังไงนะครับด้วยการพ่นปัดสีนะครับให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เหมือนแล้วเนาะแต่ทีนี้ปัญหาคือ คือถ้าถ้าเราพ่นมาชนตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นไม่เหมือนนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นสีเขาจะเป็นละอองบางๆอยู่บริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับ มันก็เรียบกลมกลืนกันดูไม่ออกเลยทีเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวลองฉีกตัวนี้ออกดูบ้างเป็นไง เนี่ยครับตรงนี้ไม่โดนสี ตรงที่ไม่โดนสีก็แน่นอนนะครับสีมันก็ไม่มีการผิดเพี้ยนอยู่แล้ว เห็นไหมครับโอเคงานแบบนี้ก็สามารถจบงานส่งงานได้แล้วโอ้โหผมก็ปวดหัวอยู่สองสามเที่ยวเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สามนะครับ ก็เลยอยากจะแชร์ความรู้เทคนิคแบบนี้ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับเผื่อมีแนวทางจะได้ นำไปใช้งานได้นะครับผมโอเคผมก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับก็เทคนิคดีๆแบบนี้นะครับผมก็จะนำเสนอลงช่อง YouTube ประธานสุธรรมานะครับแล้วก็เพจ Facebook นะครับประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีรถยนต์อยู่เรื่อยๆนะครับผมผมจะคัดสรรนะครับวิธีการขั้นตอนที่สำคัญสำคัญนะครับที่มีเนื้อหานะครับลงมารวบรวมไว้ในช่อง YouTube กับช่องเพจนะครับผมรับรองนะครับผมกดติดตามช่างหนุ่มไว้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับคือคอนเซปต์นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับช่องเล็กๆนะครับผมอ๋อแล้วก็ช่องทางสั่งซื้อสินค้านะครับผมทาง Shopee นะครับผม Shopee นะครับก็ร้าน พี ที Shop นะครับสองห้าเป็นร้าน Shopee ของผมเองหรือนะครับในข้อความ inbox ในเพจนี้ก็ได้หรือในคอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับก็จะมีน้องเจนนะครับคอยตอบคอยส่งออเดอร์อยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับเคมีภัณฑ์อุปกรณ์กาวพ่นสีกระดาษทรายกระดาษกาวกรวยกรองสีอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับงานซ่อมสีที่เห็นในคลิปนี้นะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เรื่องรายละเอียดเทคนิคอะไรสอบถามเข้ามาได้นะครับผมทักไลน์ผมก็ได้นะครับไลน์ส่วนตัวผมก็จะให้อยู่บ่อยๆอยู่ในคลิปอยู่แล้วนะครับถ้าชื่นชอบเทคนิคงานซ่อมสีดีๆแบบนี้นะครับกดติดตามช่างหนุ่มไว้นะครับก็ฝากด้วยสำหรับช่อง YouTube นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดหัวใจกดถูกใจนะครับกดไลค์ให้ช่างหนุ่มรัวๆด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคุณผู้ชมสามารถสนับสนุนผมได้นะครับผมด้วยการ ขอนะครับไม่ได้เสียเงินทองอะไรมากมายเลยนะครับมือนุ่มๆเรียวๆของท่านนะครับสามารถ สนับสนุนผมได้นะครับด้วยการกดไปที่ปุ่มแชร์เบาๆนะครับไม่ต้องกดแรงเลยกดเบาๆนะครับขอคนละหนึ่งแชร์ก็พอไม่ต้องเอาเยอะนะครับผมกดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ช่างหนุ่มนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ